วันที่ 3 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเสรีภาพสื่อโลก สำหรับประเทศไทย วันที่ 3 พฤษภาคมของปีนี้เป็นช่วงย่างเข้าเดือนที่ 8 ที่การเลือกตั้งและกระบวนการทางรัฐสภานำมาซึ่งรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ในยุคที่บรรยากาศของรัฐบาลพลเรือนค่อยๆหวนคืนมา สื่อมวลชนหลายรายยังคงเห็นเงื่อนไขและความท้าทายที่ทำให้การทำหน้าที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบผู้มีอำนาจไม่สามารถทำได้อย่างที่ควรจะเป็น สุทธิชัยหยุ่นผู้สื่อข่าวอาวุโสหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเครือเนชั่นในอดีตให้ความเห็นกับ voa ไทยว่าแม้บรรยากาศในการทำงานของสื่อจะเปิดมากขึ้นแต่รัฐบาลต้องให้สื่อมวลชนเข้าถึงข้อมูลมากขึ้นทั้งจากตัวบุคคลและผ่านเครื่องมือทางกฎหมายตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารทางราชการที่จำเป็นต้องแก้ไขให้เป็นไปตามหลักสากลก็คือให้เปิดข้อมูลเป็นหลักปิดเป็นรายกรณีและมีเหตุผลที่ชัดเจน
เวลานักข่าวขอให้มีการแถลงข่าว กระทรวงทบวงกรมทุกกระทรวงมาตอบคำถามก็ยังไม่เกิด นายกก็จะยังใช้วิธีการเหมือนกับนายกประยุทธ์ก็คือยืนอยู่ตรงหน้าทำเนียบนักข่าวตะโกนถาม คำถามหนึ่งตอบคำถามหนึ่งแต่ในลักษณะที่เป็นมืออาชีพกว่านี้คือการตั้งโต๊ะและตอบคำถามอย่างละเอียด ตอบครบถ้วนทุกแง่มุมเนี่ยยังไม่เกิดผมคิดว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับการที่ไม่อยากจะตอบแต่วิธีการบริหารให้มีความเป็นมืออาชีพในการที่จะได้ข้อมูล จริงจังละเอียดและลงไปถึงรายละเอียดเนี่ย ยังไม่เกิด
ทัปปนีเอียดศรีชัยผู้ก่อตั้งสำนักข่าว The Reporters มองว่าสื่อมวลชนเข้าถึงตัวผู้กำหนดนโยบายได้ง่ายขึ้นและการทำข่าวในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาก็เปิดกว้างขึ้นในรัฐบาลนี้ แต่การบีบสื่อด้วยเงินทุนจากทั้งภาครัฐและเอกชนกลายเป็นข้อกังวลที่ทำให้สื่ออาจจะต้องตัดสินใจเซ็นเซอร์ตัวเองเพื่อความอยู่รอด
มันโดยธรรมชาติอะที่มันจะถูก force โดยอัตโนมัติอะ คนในทำสื่อจะรู้ดีว่าพี่หมายถึงอะไร ถ้าหากว่าเรา ทำข่าวที่มันไปแบบ ขัดแย้งหรือ ไม่ได้เป็นผลบวก กับองค์กรหรือหน่วยงานหรืออะไรกับรัฐอะโอกาสที่เราจะได้ ทุนได้โฆษณา มันก็ดูยากขึ้นอะ เพราะถ้าเรายอมอะเราก็ต้องแบบ ต้อง PR เต็มที่หรืออะไรแบบนั้นอะในความหมายพี่อะนะคะคือแบบ พี่รู้สึกว่าบรรยากาศ มันกลับมาทำให้สื่อจะต้องแบบ เซ็นเซอร์ตัวเองแล้วก็ จำกัดสิทธิเสรีภาพของตัวเองไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธทุนได้อะ
ทวีศักดิ์เกิดโภคาผู้สื่อข่าวจาก Voice TV ที่ในอดีตเคยถูกจับกุมขณะทำข่าวการรณรงค์ประชามติรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2559 มองว่าปัจจุบันสื่อนั้นสามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้อย่างเต็มที่ สะท้อนจากการที่ไม่มีรัฐมนตรีคนใดลอยตัวเหนือการถูกตั้งคำถาม
ทุกวันนี้เราเปิดสื่อหลักนะ กระหน่ำรัฐบาลแทบจะทุกที่อ่ะ ถ้าคุมสื่อนี่มันคือมันต้อง ไม่มีเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์เลย เออ คนของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีพรรคมาจากพรรคไหนนี่จะต้องลอยตัวเลยนะแบบว่าไม่โดนแรงเสียดทานใดๆทั้งสิ้น แทบจะ ลอยลำเป็นเทวดาแต่ว่าเนี่ยมันโดนทุกที่อ่ะ มันโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาตลอดตั้งแต่ ก่อนจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วด้วยซ้ำ
รายงานประจำปี 2566 ขององค์กรติดตามสถานการณ์เสรีภาพสื่อโลกหรือ Freedom House จัดอันดับของไทยจากเดิมที่อยู่ในอันดับไม่เสรีให้เป็นมีเสรีภาพบางส่วน เนื่องจากการเลือกตั้งที่เปิดกว้างและมีการแข่งขัน แต่สมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลทหารยังคงมีบทบาทในการกำหนดทิศทางทางการเมือง และสื่อยังมีความเสี่ยงในการรายงานประเด็นที่อ่อนไหว เช่น การแก้ไขกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือวาระเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ หนึ่งกรณีที่สะท้อนถึงข้อจำกัดในการทำงานของสื่อ คือการจับกุมผู้สื่อข่าวสำนักข่าวประชาไทย และช่างภาพอิสระเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สืบเนื่องจากการทำข่าวกิจกรรมทางการเมืองที่กำแพงพระบรมมหาราชวังเมื่อปี 2566 ไม่เพียงเท่านั้น ทั้งสองยังถูกสวเสรีสุวรรณภานนท์แจ้งความดำเนินคดีจากการทำข่าวการเคลื่อนไหววิพากษ์วิจารณ์สวในปีเดียวกัน ตามการรายงานของประชาไทย ในช่วงที่นายกเศรษฐาเดินทางมาประชุมเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่ประเทศสหรัฐเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้ปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับ VOA ไทย โดยเดิมทีนั้น ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีสาเหตุมาจากประเด็นทางการเมือง ในกรณีนี้ชัยวัชรงค์โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีให้ข้อมูลกับ VOA ไทยว่าเกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของทีมงาน เพราะเดิมทีนั้นนายกจะไม่ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อไทยสำนักใดอยู่แล้ว แต่ทีมงานที่มาแจ้งข้อมูลนั้นกลับระบุเป็นอีกอย่าง
ก็เลยนายกคิดว่าแต่พอสัมภาษณ์กลุ่มจบปั๊บ คนที่บอกท่านนายกบอกเดี๋ยวมี VOA อยู่ ท่านนายกก็บอกว่าเอ้า ก็บอกแล้วไงว่าไม่ สัมภาษณ์ exclusive ไม่เอาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เขาไม่ได้บอกผมแบบนั้นเลยต้น เขาก็มาบอกว่านายกไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่า ทีมงานเรามีความรู้สึกว่า VOA ค่อนข้างจะ เรียกว่า favor คู่แข่งทางการเมืองมากไป
ทั้งนี้ในช่วงการเดินทางมาเยือนสหรัฐเพื่อประชุมเวทีนานาชาติทั้งเวทีเอเปกและเวทีสหประชาชาติ VOA ไทยได้ทำหนังสือเพื่อขอสัมภาษณ์นายกมาโดยตลอดแต่ไม่ได้รับการตอบรับ ทางด้านอุษามีชารี อุปนายกฝ่ายสิทธิเสรีภาพและการปฏิรูปสื่อ สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย กล่าวว่ายังเห็นคนจากฝ่ายการเมืองนั้นเข้ามาทักท้วงการนำเสนอข่าวในเชิงส่วนบุคคลอยู่
ถ้าเกิดในภาพลบกับรัฐบาลปุ๊บก็จะโทรมาหาหัวหน้าข่าวแล้วทำไมเสนอข่าวแบบนี้หรือรู้จักคนนี้ไหมคอลัมนิสต์คนนี้ทำไมเสนอข่าวแบบนี้หรือ มีการถามถึงว่าเอาทำไมวันนี้พาดหัวแบบนี้แล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าถ้าเกิดจะติดต่อหรือให้สัมภาษณ์อะไรหรือจะยังไงเนี่ยเขาก็จะเอ้าทำไมอย่างสมมุติว่าฉบับที่เอ้าทำไมฉบับคุณทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขียนหัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำนองนั้นเลย
อุตสาเรียกร้องให้รัฐและทุนนั้นให้สื่อได้สามารถทำหน้าที่เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่รอบด้าน เปิดกว้างและถูกต้องแม่นยำ ชัยวัชรงค์โฆษกรัฐบาลเน้นย้ำว่าตลอดเวลาที่ผ่านมารัฐบาลนี้ให้ความเคารพและยอมรับในเสรีภาพสื่อมวลชน ไม่เคยมีนโยบายห้ามนำเสนอข่าวในทิศทางที่เป็นลบต่อรัฐบาล ในกรณีที่มีการไปทักท้วงสื่อนั้นอาจเป็นเรื่องส่วนบุคคลและหากสื่อมวลชนมีปัญหาในการใช้งานพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารทางราชการและมีการร้องเรียนขึ้นมาก็คิดว่ารัฐบาลคงจะไม่รีรอที่จะแก้ไขปัญหา
รัฐบาลให้ความเคารพ ยอมรับในเสรีภาพของสื่อมวลชน นะครับการส่งเสริม พฤติกรรมที่ส่งเสริมก็คือเวลา นายกรัฐมนตรีเดินทางไปทำกิจกรรมที่ไหนก็ตาม ไปต่างประเทศหรือไปที่ไหน เราก็จะเปิดให้สื่อมวลชนได้ไปสำรวจได้ไปมอนิเตอร์ได้ไปติดตาม แล้วก็ไม่เคยปิดกั้น ข้อสงสัยหรือความถามต่างๆจากสื่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แทบจะทุกกิจกรรมสื่อมวลชน สามารถเข้าไปร่วมติดตามร่วมมอนิเตอร์ร่วมตรวจสอบได้ตลอดเวลาครับ
วันเสรีภาพสื่อโลกที่มีขึ้นในวันที่ 3 พฤษภาคมของทุกปีนั้นมีขึ้นตามมติที่ประชุมใหญ่ขององค์การสหประชาชาติเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของรัฐบาลในการเคารพเสรีภาพของสื่อมวลชน และสำหรับประเทศไทย ในบริบทการเมืองที่เปลี่ยนผ่านภายใต้รัฐบาลใหม่ เสรีภาพของสื่อในบริบทที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและความท้าทายที่กำลังเผชิญอยู่และกำลังจะเป็นไปต่อจากนี้จะมีผลต่อการทำงานของสื่อมวลชนในการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนได้อย่างไรและมีผลต่อกระบวนการเสริมสร้างประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหน เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ
ซึ่งก็ให้ความมั่นใจว่าทาง
รายงานดัชนีเสรีภาพสื่อโลกประจำปี 2567 โดยองค์กรนักข่าวไร้พรมแดนหรือ RSF ปรับอันดับของไทยจากอันดับที่ 106 ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 87 เนื่องจากพัฒนาการทางด้านการเมือง กฎหมาย สังคม และความปลอดภัยของสื่อ แต่ก็ยังคงมีแรงกดดันและความเสี่ยงจากการทำงาน จากกฎหมายหมิ่นประมาท พระราชบัญญัติการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ ไปจนถึงกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ เยี่ยมยุทธสุทธิฉายา VOA กรุงวอชิงตัน